มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เปิดร้านมาเพิ่งเคยเจอสั่งน้ำสองแก้วต่อปลั๊กนั่งคุยงาน จากคาเฟ่กลายเป็นออฟฟิศ เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์ในโลกโซเชียลนะคะ เมื่อเจ้าของร้านคาเฟ่แห่งหนึ่งแถวตำบลพระปฐมเจดีย์จังหวัดนครปฐมได้โพสต์ถาม ความคิดเห็นจากชาวเน็ตในกลุ่มคนบ้ากาแฟ ถึงพฤติกรรมของลูกค้าที่มาใช้บริการระบุว่า เปิดมาจะครบหนึ่งปีแล้วไม่เคยเจออะไรแบบนี้ค่ะ ช่วงยุ่งยุ่งไม่ทันได้เห็น หันมาอีกทีคุณพี่ก็เสียบปลั๊กสามตาแล้ว มาสี่สั่งสองแก้ว พี่ๆมีความเห็นยังไงคะ เฉพาะค่าแอร์เดือนนี้ไม่อยากจะคิดสภาพ จากคาเฟ่กลายเป็นสำนักงานเฉยเลยค่ะ เปิดร้านมาเพิ่งเคยเจอสั่งน้ำสองแก้วต่อปลั๊กนั่งคุยงาน จากคาเฟ่กลายเป็นออฟฟิศ ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ